เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับเกม sushi bar นั่นเองนะครับเกมนี้เราจะรับหน้าที่นะครับเป็นคุณหลานของคุณลุงใช่คุณหลานของคุณลุงโดยเราจะเป็นหลานนะครับมารับหน้าที่ต่อจากคุณลุงหมีนั่นเองนะครับนี่ครับเบนจิโร่ เราจะมารับหน้าที่นี้ด้วยการมาบูรณะร้านอาหารซูชินะครับให้เติบโตและยิ่งใหญ่นะฮะก็คือดูรอบๆบริเวณร้านสิโอ้ นี่มันกินอะไรครับเนี่ยโอ้ย แมลงวันเต็มไปหมดเลยนะเอ้ยมันดูขยะแขยงที่เดเลยนะอันว่าเดี๋ยวเรามารับหน้าที่ของคุณลุงกันดีกว่านะครับ
หลานชายขอบคุณสวรรค์จริงๆเลยนะที่หลานอยู่ที่นี่อะเนาะ
เสียงคุณลุง
การเป็นผู้ดูแลของยังลิงเนี่ยคือสิ่งที่ต้องการเพื่อการเติบโตอีกครั้งอะนะที่นี่อะซึ่งร้านเราก็ไม่ค่อยมีลูกค้าแต่ก็ยังดีนะที่ร้านเราเนี่ยยังมีลูกค้าที่จงรักภักดีต่ออาหารเราอยู่ โอ้โหกินอะไรวะเนี่ย
กินขยะไงลุงกินขยะเต็มเลยนะ
เอาแล้วนะหลานนะเดี๋ยวลุงเนี่ยจะสอนวิธีการทำซูชิให้หลานเองนะ
ได้เลยครับคุณลุงสอนผมด้วยนะฮะ
เอาล่ะหลานต้องหยิบสาหร่ายขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วก็ข้าวสวยเดี๋ยว
ข้าวสวยนะ
ข้าวปั้นหนึ่งโอเคแล้วก็ตามด้วยเนื้อแซลมอนเนอะแล้วก็ทำการห่อมันเป็นหมุนหมุนโลๆนะ
โอเค มาเป็นเอ้ยทรงกลมน่ากินเข้าปากนี่กลืนได้เลยหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้นะต้องเคี้ยวก่อนนะ อันนี้เราต้องทำเป็นตามรูปนี้ฮะเป็นข้าวปั้นหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเนื้อซูชิมันคือเนื้ออะไรแซลมอนหรือเปล่าน่าจะแซลมอน ช่วงนี้แซลมอนหากินยากมากคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยเล่นแล้วก็หิว ใส่เข้าไปอันนี้เอาอะไรฮะ3เนื้อเอามันต้องหั่นใช่ไหม ปั๊บส่งโอเค
ฉันรู้ว่าคุณมีมันอยู่ในตัวและคุณหลานชายนะคุณพร้อมแล้วหรือยังเนี่ยกับการรับตำแหน่งเชฟอ่ะนะ
แน่นอนว่าผมมีจิตวิญญาณแห่งนักทำอาหารไม่ว่าจะที่ผ่านมาผมเล่นเกมอาหารมานักต่อนักแล้วไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟอาหารที่มีไดโนเสาร์ปล่อยฟองสบู่ได้เย้ยหรือเป็นการส่งหัวใจหั่นเร็วได้เย้ยคนละเกม <laughs> รวมไปถึงผมเปิดร้านหม้อไฟชาบูปิ้งย่างก็ทำมาแล้ว แล้วแค่ร้านซูชิทำไมผมจะทำไม่ได้มาผมมีประสบการณ์มากพอแล้วล่ะนะ
โอ้เป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยนะเอาละหลานชายสามารถเริ่มสร้างสีสันให้กับสถานที่ได้แล้วนะลุงปวดหลังลุงจะไปหาข้าวกินก่อนนะ
อะไรอ่ะฟรีซ่อมฟรีเหรอฮะเอาอย่างนี้ก็สวยดิ3 วินาทีโอเคซ่อมได้อะไรครับปั๊บซ่อมเก้าอี้และโต๊ะโอเคเราสามารถอัปเกรดที่นั่งได้มา ปรับสวยครับ
ลุงไปก่อนนะหลานนะบ๊ายบายจ้าโอ้ยปวดหลังชิบหายเลย
เฮ้ยฉันขอโทษนะพอดีท้องฉันมันเสียงดังมากเลยเพราะฉันหิวนะฉันขอโทษทีนะเชฟมีของเหลือไหมอ่ะที่คุณไม่ได้โยนทิ้งไปอ่ะยังมีไหม <laughs> มีครับโหร้านเราเพิ่งเริ่มมาเดี๋ยวจะทำอะไรให้กินอยากกินอะไรบอกมาเลยดีกว่ามา ฉันต้องการงานน่ะ <laughs> อ๋อต้องการงานเหรอฉันต้องการเริ่มตอนนี้เลยอ่ะฉันต้องการมากเลยตอนนี้ฉันขาดมันไม่ได้อ่ะโอ้เขาไม่ได้เป็นลูกค้าเราฮะเขาจะมาสมัครเป็นพนักงานมาเขาต้องหาตังค์ไปกินข้าวโอเคจัดไปนี่เชฟท่านมีไอเดียใหม่ๆด้วยล่ะที่จะช่วยคุณนะในการทำ sushi bar เนี่ยเชฟเห็นใบปลิวนั่นไหมอะฮะมันสามารถดึงดูดลูกค้าได้ด้วยนะรู้ไหมเชฟอ๋อเราต้องกดใบปลิวโอเค เชิญครับเชิญน้องหนูเข้ามาได้เลยนะครับผมต้องการกินอะไรนะบอกเชฟได้เลยนะกดเข้าไปครับเชิญครับเชิญครับมา โอ้โหมาเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีที่นั่งชิบหายละเอาซูชิแซลมอนกับโลจัดไปครับมาซูชิแซลมอนอันนี้ถูกไหมแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อโอเคแล้วก็มัดไปหนึ่งทีสวยครับจับเสิร์ฟไปหนึ่งเลยป่ะนี่ easy ข้าว จับเสิร์ฟไปอีกหนึ่งครับ เสิร์ฟไป นี่ก็กินเหมือนกันเดี๋ยวเอาอะไรขึ้นก่อนมาเอาข้าวโอเคม้วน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 มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่เสิร์ฟเรียบร้อย อันนี้เราก็ส่งนะฮะให้ลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับบัวชัวบัวชัวแจกบัวชัวไปแจกบัวชัวเชิญครับอีใช่มาซี่เจออีใช่มาจี้เราสามารถกดได้เลยหรือเปล่าโอ้เราสามารถกดได้เลยคือทำอาหารทันทีใช่ไหม โอ้สามารถทำอาหารได้เลยโอเคโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปหน้าครัวก็ได้ผมอยากจะเคลียร์ขยะมากเลยนะมันเคลียร์ขยะยังไงวะเนี่ยฮะนี่ไงเราต้องเคลียร์ขยะเรามีโอ้ยเงินจะหมด <laughs> เงินจะหมดมีเวลา1 นาทีกว่านะครับต้องรอนะฮะในการซ่อมแซมอันนี้จะเป็นดาววัตถุดิบเหรอเนี่ย โอเคถือว่ายังอยู่ในขั้น1 ดาวนะไม่ต้องห่วงอยู่กับผมเนี่ยผมจะรับประกันเลยว่าร้านเราเนี่ยจะต้องไปได้ราบรื่นอย่างแน่นอนเดี๋ยวลูกค้าไปไหนวะส่งบัวชัวเชิญครับลูกค้า เข้ามาเลยนั่งนะนั่งได้อีกคนหนึ่ง กดคลิกเลยสวยครับตอนนี้น้องแมวจะทำอาหารให้เรานะโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งอยู่ในห้องครัวเลยยังไงล่ะโอเคได้ของ เสิร์ฟเรียบร้อยเสิร์ฟเรียบร้อยนี่อะไรฟรี ขอบคุณที่มากินนะครับเก็บเงินก่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับมันฟรีตรงไหนวะเนี่ยเติมตังค์เต็มไปหมดเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้เรามาเก็บตรงนี้ได้นั่นเองนะครับตอนนี้เรามีเงินอยู่116นะ มาเชิญลูกค้าเข้ามาเลยนะจ๊ะ รับประกันความอร่อยร้านนี้ รับรองว่าจะถูกอกถูกใจด้วยอาหารเชฟฝีมือเหมียวเอ้ยฝีมือหมี <laughs> อันนี้เอาข้าวปั้นกับแซลมอนโอ้เนื้อแซลมอนมันอันนี้นี่หว่าอันนี้ไม่ใช่แซลมอนนี่มันน่าจะเป็น เนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมรู้ไหมมันคือเนื้ออะไรผมไม่ค่อยได้กินซูชิเลยหลังจากเนี้ย พูดถึงก็อยากกินเหมือนกันแค่เสร็จเดี๋ยวสั่งกินดีกว่า <laughs> โคตรหิวเลยเราวะโอเคส่งไปก่อนครับปั๊บ นี่จะเป็นสาหร่ายข้าวแซลมอน นี่ดูดีๆนะมีสีเปลี่ยนด้วยเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ เอาเรื่อง มีอะไรให้ซ่อมแซมบ้างตอนนี้อยากสร้างโต๊ะเพิ่ม นี่ตรงนี้ที่ผมรื้อขยะไป สามารถซื้อของตกแต่งได้ใช่ไหมอันนี้มากันแล้วกันนะ50 บาทไม่มีฟรีด้วยเหรออันนี้ใส่แล้วกันฟับ ตกแต่งมีโต๊ะไหมอยากได้โต๊ะอีกว่ะเฮ้ยเนี่ยซ่อมโต๊ะดีกว่าคุณผู้ชมอุ้ยเงินไม่พอ <laughs> เงินไม่พอ เชิญลูกค้าเข้ามาเลยครับผมส่งบัวชัวเข้าไปโต๊ะเต็มยังวะโอเคได้อยู่โต๊ะว่างอยู่มาเชิญครับนางได้อีกคนนึง ฟาบเขาให้อันนี้ใช่มาเซใช่มาเซสวัสดีครับผมมาเดี๋ยวนี้เราทำให้นะ2ออเดอร์โอ้โห easy จับหั่นจับสับจับหั่นจับสับเสิร์ฟฟับ สวยครับ เอ้าฝากเสิร์ฟด้วยเด้อ เรียบร้อยฮะ ซ่อมโต๊ะนี้ได้ไหม ซ่อมได้ไหม <laughs> อยาก10 นาทีเลยเหรอ เรียบร้อยไปแอบดูโฆษณามาเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้มีโต๊ะว่างแล้วนะครับผมมีโต๊ะใหม่ทั้ง3ที่ไม่ใช่อีกที่หนึ่งเชิญครับผมเชิญมาอีก3คนมา ถ้าเราเชิญเกินจะเป็นไรปะ ลองไหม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  <laughs> อ๋อได้ยืนอยู่หน้าประตู โอเคยืนหน้าประตูนะพี่รอก่อนนะพี่มาเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลย ผมมันยืนกันเต็มเลยเอากดเล่นด้วยหน่อยเนี่ยดูดิว่าร้านเราจะโดนอะไรหรือเปล่านะ <laughs> มากันเต็มเลย โอ้ยืนซ้อนกันจิบ้าอะไรให้ไวเลยพี่กินให้ไวลูกค้าข้างนอกรอกันอยู่ <laughs> รอแป๊บนึงนะครับพี่ครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เชิญครับลูกค้ามากันเต็ม ลูกค้ามากันเต็มแน่ร้านเลยให้ตายเถอะนี่ รอแป๊บนึงนะครับผมทางเรากำลังส่งโบชัวเชิญลูกค้าไปโอ้น้องแมวตอนนี้น้องแมวนั่งสองเลยอย่างงั้นเหรอ เอาสามารถเชิญลูกค้าผ่านทีวีได้เอาเดี๋ยวผมลองเชิญผ่านทีวีดูแล้วกันนะรอบหน้านะ เชิญครับเชิญครับที่เชิญมาเซเชิญครับผมขอบคุณครับที่มาอุดหนุนขอบคุณครับ ตังเข้ามา250ซื้อชุดใหม่นะครับแล้วก็ทำอะไรอีกนะลูกค้าชอบซาชิมิทำให้มากขึ้นโอ้จัดไปเราสามารถมาซื้อออเดอร์ตรงนี้ได้ด้วยนะ เอาอะไรดีคุณผู้ชมนี่ดีกว่าไหมไอ้นี่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ฟับ เพิ่ม1ดาวตัง หมด <laughs> เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนชุดให้เจ้าน้องเหมียวด้วยนะจริงๆอันนี้คือจ้างพนักงานเพิ่มโอ้โหพนักงานน่ารักมากแต่ตัวชุดใหม่100 บาทโอเคเดี๋ยวเราซื้อให้ใหม่ละกันนะโอเคเอาไว้ก่อนไว้ก่อนตอนนี้ตังค์แทบไม่มีเลยกดแบบทีวีไปโอ้ยลูกค้ามาเต็มเลยว้าวเชิญครับอะไรวะเนี่ย
กวักมือเรียกโชคลาภนะแล้วโชคลาภจะมาหาเองล่ะ
เจ้าเหมียวเอาอะไรมาไว้เอาอู้เจ้าเหมียวโปรยตังอู้ขอบคุณขอบคุณ แป๊บนึงลูกค้าเต็มร้านเลย ส่งก่อนส่งของก่อน มา ตังเริ่มมาตังเริ่มมาว่ะเจ้าเหมียวมากวักมือเรียกเงินให้เราเดี๋ยว <laughs> มันเหมือนเอาเงินมาโปรยให้เรามากกว่านะ กิน กินเยอะๆครับคุณลูกค้าครับ เชิญครับเชิญครับกดยิกเลย กดอย่างรัว <laughs> มันไม่มีกดอัตโนมัติหรือไงวะโอ้โหสงสัยต้องแบบกดดูโฆษณารัวๆหรือเปล่า <laughs> ให้ลูกค้าเข้ามาโอเคเชิญครับเชิญครับมาเลย เชิญนั่งได้เลยครับผมเราทำเมนูฮะอู้ อันนี้เมนูใหม่ซึ่งผมไม่เคยทำ ใช้สาหร่าย2เลยเหรอเอาว่า ม้วน สาหร่าย2อันนะอันนี้ขอบคุณครับ แซลมอนหั่นจัดไปแซลมอนล้วนๆ แซลมอนล้วนๆกินเยอะๆนะพี่นะครับขอบคุณ นี้จำได้ ข้าวปลาแซลมอนสวย ไปอีกหนึ่งจานอีกหนึ่งจานนี่ก็ข้าวปลาแซลมอนโอเคไปอีกนั่นอันนี้ก็ สาหร่ายเดี๋ยวใส่นี่ก่อนสาหร่ายข้าวเนื้อเฮ้ยข้าวจะหมดโอ๊ต ทำไงดีครับเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยอัพเรนเลเวล6แล้วอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อยเคป quest เสร็จแล้ว ได้ของเรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่าอุ้ย600 บาท โอ้ ว้าวเงินอย่างเยอะคุณลูกค้ากินแล้วก็ทิ้งของไว้ที่นี่เต็มเลยเราเจอ customer ใหม่เป็นน้องหมูแล้วอู้
อุดอุดสวัสดีขอกินข้าวหน่อย
ได้เลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ เลอะด้วย เป็นลูกค้าที่ตัวมอมแมมจริงๆเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะจ้างพนักงานให้มากขึ้นแล้วกันนะครับก่อนที่จ้างพนักงานสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวพักไว้ก่อนละกันนะ <laughs> สำหรับใครอยากดูต่อเกมนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะที่สำคัญเลยนะถ้าชอบจริงๆหรืออยากให้เล่นต่อสามารถทิ้งคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับในสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าไปแล้ว